ที่จริงเอ็นกูมันเอาตุกตีของมันโรว่าเปื่อนปั้วมัน ไปหน้าเปียกเมียมึงเอ็นไม่เอาได้วันแล้วกูขอบโจกูตีควังเลยแหละ ขอบโจ ไอตัวพ่อนู้นไม่รู้มาเลยวันน้อยมาลักได้กับเมียกู มาลักได้กับเมียมึงเออกูเอ็นพอดีกูบอกว่ากูตีตายห้องทั้งสองตัวเลยควังปลอมกัน พอตากับแม่ยายโกรนกูอีตายห้าว่ากูตีลูก กูป่าก้าวไปห้อยพอตาไม่กินแห้งเพราะมีครอบกู พอตาเออลุดโจ้เล่นหยิกกูกูวิ่งกำด้นกูผ่อนตานู่นแล้วพอตายังไม่ผ่อนตีที่ลอยเยี่ยมครวบเดียวแม่ยายเป็นไม้เลยกูงั้น เอามากูแกแม่ยายเป็นไม้อยู่กูแล้วไงมึงอย่าเปรตหล่ะ ไอ้ลูกเกิดมาว่าว่ามึงอะพอตาหัว หอยเตี้ยงกันอยู่ตา บรรดาญาติโยมรถติดจอดอยู่ในปั๊มบางจากตอนนี้เจ้าของปั๊มก็จะปิดปั๊มแล้วกันไม่ใช่มันอย่าไปจอดคิดก็ตา กรุณาเหลือนด้วย นี่เสียงจากเจ้าปั๊มช่วยเหลือนด้วยโยม นะไม่รู้รถค่อยในปั๊มนี่ เขาอีปิดแล้วโยม นะก็เจริญพร รอยงานจันที่นี้คนเรานี่ลูกสิ่งสำคัญมันต้องเรียนรู้ลูกเออนะอย่าทำในสิ่งที่ชั่วให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องนะลูกนะ นายเปียกนายผุดแก้วนี่มาไม่ไม่คิดทำไรพุทธ เออแล้วเตือน กินเนี่ยน้ำต้มพ่อมีตายโหงแล้ว ก็อย่าไอ้เปียก นี่มึงกินกันได้โลกน้ำต้มมึงกินก็ไปใช้ไอ้ทำดาวได้ก็ไอ้ใจต้นปลอบ แล้วไปกินใช้อย่ากล้องปะนั้น มึงไม่นึกถึงพระคุณพ่อพระคุณแม่ผู้บิดามารดาผู้ดูแล แค่ไปกินน้ำต้มกินก็ไปใช้อะ บ้าปนเรื่องแล้วกันไอ้เปียกกูแลเจ็บอยู่ จริง วันที่สิบสองที่ห้าก็กลับไปหาแม่ไปร้องเพลงให้แม่กว้างขานำนุ่มกูร้องให้แม่กว้างแล้วแม่รำเลยเพลงไรกานำต้ม เพลงไรก็เปียกกานำต้มมา ในรองเปลือกานำต้มกอง น้ำท่อมมีบุญคุณอันยิ่งใหญ่ โอ้หลอดไฟ มาใจน้ำโคกไม่โชคช่วงที ยากันยุง อันยาวกับขี้เต้าเผาผี ใส่ในหม้ออย่างดี โอกาสวันนี้ ยกตั้งบนไฟ แย่งลอดดังพลูดแล้วดูดอย่างแรง เอาน้ำแข็งไอ้ก้อนใหญ่น้อย ทยอยลงไป ยากันยุง ที่ปรุงผสมหลอดไข่ อีกไม่นานเท่าไรมันนอนขี้ไหลแล้วตายโหงเอง คุณกับเพลงเพราะๆมาตบไม่มือ นุกกันเนี่ย นี่ไอ้เราก็สังคมแต่เปลี่ยนไป ยาเสพติดนี่มันมากมาย อันแนะนำตอมนี่ตัวมดเนี่ยเด็กตายเด็กกวนไม่ปล่อยเลย พ่อแม่ต้องให้เรียนแบบเมานำตอมเนี่ยมวนจัดแต่ว่าดีจริงแต่กรุงเทพไปเต้าดินแดงประนี้เด็กไม่ยุ่งอันนี้เลยตีตอมมันอ๋อ กูป่าขึ้นควรอย่างนี้ว่าหลงกูมึงนะเนี่ย มึงที่ไปออกคอยจังมาแต่บ้านเราดูแม่ประนี้ว่าโปลกนักว่าบ้านเราเลย บ้านเราเบาแล้วน้ำตอมวังนี้เพื่อ รัฐบาลก็จ้างไปตึงผู้ใหญ่บ้านและคณะกำนัน บอกว่าบ้านใกล้มีแต่มีต้นตอมให้ก่อนให้หมด อันนี้คือนโยบายก่อนใช่ก่อนอย่าให้เด็กมันต้มเลยกันมาไม่ต้มเลยเด็กที่ต้มไม่ได้